โอเค สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor กันนะครับ วันนี้หัวข้อที่ตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน แล้วก็เป็นการไลฟ์เนาะด้วยความที่ไม่มีเวลาตัดคลิปเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจไลฟ์กันนะ ก็ตามหน้าปกคลิปตอนนี้เลยนะครับว่าสำหรับ Bitcoin ทำไมผมถึงเริ่มตัดสินใจขายออกนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อตรงนี้ตามมุมมองส่วนตัวของผมกันเนาะ โอเค เสียงของผมมอนิเตอร์ชัดเจนนะฮะภาพผมขึ้นชัดเจน ก็สำหรับใครที่เข้ามานะฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงผมชัดเจน เห็นภาพชัดเจน ภาพหน้าปกที่เขียนว่าทำไมผมเริ่มตัดสินใจขายออกนะฮะสำหรับ Bitcoin ตรงนี้ ก็ช่วยพิมพ์เลข 5 รัวๆเข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงเนาะผมจะได้รู้ว่า คุณเห็นภาพชัดเจน แล้วก็ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะฮะโอเค ก่อนที่จะเริ่มต้นกันในวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยระหว่างที่รอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันกันละกันนะฮะสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอด แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปัน มันดีหรือมีประโยชน์สำหรับคุณมาโดยตลอด แต่ว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้อะไรที่มันพรีเมียมมากกว่าปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นสิ่งที่ในช่อง Ball Happiness Investor แบบช่องทาง Public แบบนี้เนี่ย ผมไม่ได้แชร์ในช่องทางแบบไหน แต่คุณอยากจะรับรู้ข้อมูลตรงนั้นเนาะต้องบอกว่าผมมีทำกลุ่ม Membership เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนง่ายมากๆ Membership ตรงนี้เนี่ยก็คือสมัครผ่านช่องทาง YouTube เลยนะครับ โดยแค่คุณกดสมัครเป็นสมาชิกช่อง Ball Happiness Investor เนาะกดสมัครเป็นสมาชิกเลยนะ ตกแค่เดือนละ 200 บาทเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือซะว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟผมกับทีมงานกันไปกันละกันนะครับ โดยต้องบอกว่าใน Membership เนี่ยผมจะลงคลิปในทุกๆวันเนาะในวันธรรมดานะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ลงนะครับ แต่คลิปหลักๆที่จะลงเนี่ยก็จะเน้นไปที่ mindset ด้านการเงิน ด้านการลงทุนนะครับ บางทีก็จะมีการแชร์ในส่วนของ หุ้นไทยนะฮะหรือว่าอาจจะมีหุ้นนอกแซมๆเข้าไปบ้าง ไปจนถึงตัว Bitcoin นะครับไปจนกระทั่งทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่คุณคิดว่าคุณอยากจะฟังสิ่งพวกนี้นะครับเพื่อเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณกันต่อไปนะก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่อง Ball Happiness Investor ได้เลยนะครับ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าผมมีทำการเปิดคลาสใหม่ที่กำลังจะเปิดสอนเร็วๆนี้นะครับ เรียกว่าเร็วๆนี้ไหมจ ตีไปเดือนกุมภาแล้วกันนะครับในช่องทาง Zoom นะครับจะสอนในช่องทาง Zoom โดยคลาสนี้เป็นคลาสที่มีชื่อว่า SGI in Action นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่คุณสนใจต้องบอกว่าผมเปิดเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับโดยรุ่นแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลตอบรับออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆหลายต่อหลายคนก็คืนค่าคลาสกันไปบางคนก็ได้กำไรมากกว่าค่าคลาสกันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าคุณสนใจนะตอนนี้ผมมีดีลที่เป็นราคา VVIP อยู่เนาะถ้าสนใจแค่ทักสอบถามไปที่ช่องทาง Line at Line ID @coachball ได้เลยนะครับตอนนี้บอกเลยดีลเด็ดอย่างแน่นอนนะฮะก็แค่พิมพ์ SGIIA นะตัว S สิงคโปร์แล้วก็ G Giant แล้วก็ I 2 ตัวแล้วก็ตัว A นะฮะก็ถ้าสนใจสอบถามทางแอดมินได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะใครได้ยินเสียงผมชัดเจนยังไงฝากนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะผ่านการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคมาเรามาลุยกันเลยนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin ในวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมสิ่งที่อยากจะมาแชร์และแบ่งปันเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครฟังไลฟ์ในช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้มาโดยตลอดติดตามช่องนี้มาโดยตลอดคุณจะเห็นว่าผมพูดเกี่ยวกับ Bitcoin มาประมาณ2คลิปติดๆแล้วนะประมาณ 2-3 คลิปได้วันนี้ก็จะถือว่าเป็นเหมือนคลิปที่3นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เคยบอกเอาไว้นะตั้งแต่2คลิปก่อนนะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยมีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้ย้ำนะครับว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นเป๊ะๆ 100% ดังนั้นเนี่ยหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนั่นคือมันมีโอกาสที่ราคา Bitcoin ในมุมมองส่วนตัวผมอาจจะไปถึงพีคแล้วก็เป็นไปได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันคลิปที่แล้วที่ผมไลฟ์ผมก็ได้แชร์และแบ่งปันว่าเหตุผลอะไรหรอที่มันสนับสนุนว่าทำไมผมถึงมองว่ามีโอกาสที่จะเข้าจุดพีคแล้วนั่นเองแต่ถามว่าถ้ามันไปต่อมันก็ดีเนี่ยออกไหมแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ไปต่ออย่างน้อยการที่เราได้ประเมินเอาไว้เราจะได้เอามาเตรียมแผนการกันต่อไปนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนช่วยพิมพ์เลข7เข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะโดยต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันตามหัวข้อคลิปในวันนี้คือผมเริ่มทำการขาย Bitcoin ออกไปแล้วนะฮะซึ่งถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องบอกว่ามันก็จะผูกกับ2คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำการไลฟ์นั่นเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin อาจจะวิ่งไปถึงจุดพีคแล้วก็เป็นไปได้แต่อย่างที่ได้บอกทุกๆคนเมื่อสักครู่ว่าถ้ามันไม่พีคแล้วมันยังไปต่อผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ it's okay ฮะ it's okay ถามว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่จุดหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำเตือนพวกเราทุกคนในที่นี้นิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณ จำไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมผมถึงบอกว่าผมขายไปแล้วบางส่วน ซึ่งมันจะอ้างอิงจาก 2 คลิปก่อนใครที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ฟังตามไปดู 2 คลิปก่อนที่เป็นไลฟ์เอาไว้นะเกี่ยวกับหัวข้อของ Bitcoin แต่ถามว่าแล้วการขายอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันไม่พีคทำไมผมถึงไม่ได้สะเทือนหรือรู้สึกอะไร ทั้งที่ในความเป็นจริงผมเริ่มต้นขาย Bitcoin แล้วด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็อยากจะแชร์ภาพที่เป็น Excel ตรงนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูกันละกันนะครับ สมมุติเนี่ย ก่อนไป Excel ผมขออนุญาตแชร์กราฟก่อนดีกว่าอ่ะขอมาดูกราฟ Bitcoin กันนิดนึงนะฮะ กราฟ Bitcoin โอเค นี่คือในส่วนของราคา Bitcoin ปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ 110,000 นะครับ ซึ่งจุดจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็จะเห็นว่าผมมีการตีในส่วนของโซนตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงโซนที่เราคุยกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในโซนประมาณ 110,000 ไปจนถึง 115,000 นะฮะว่ามันจะสามารถฝ่าโซนนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่า เพราะถ้าฝ่าไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับนี่ฮะนี่คือกรอบที่เราเคยตีกันมาโดยตลอดนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ peak สูงสุดก็คือขึ้นไปประมาณ 126,000 เนอะแล้วมันก็เกิดการย่อตัวลงนั่นเอง แล้วผมก็บอกว่าจุดที่สำคัญมากๆ คือไอ้กราฟ week ตรงนี้เนี่ยแหละที่ดูเหมือนว่ามันทำให้ผมกังวล แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นว่าอาจจะไปถึง peak แล้วก็เป็นไปได้ แล้วถ้าเกิดมาดูในส่วนของกราฟ day ตรงนี้ด้วยเนี่ย มันก็จะเห็นว่าถ้านี่คือยอด 126,000 อย่างที่เราบอก ดูเหมือนว่าตรงนี้นะมันเกิดการย่อทะลุลงมาอย่างรุนแรง แล้วการย่อทะลุลงมาอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้น ถ้าคุณดูดีๆ low เนี่ยเหมือนมันจะต่ำลง เห็นไหม เรามองที่ราคาปิดนะฮะ low ต่ำลงไม่พอ มันพยายามขึ้นไปที่ high ฮะ สร้าง high ใหม่ แต่ high ใหม่ที่ว่า ก็ดันต่ำกว่า high ก่อนหน้า พูดง่ายๆตอนนี้มันเหมือนเกิด pattern ในลักษณะที่ high ต่ำลง low ต่ำลง ก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาลง ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันอยู่ที่มุมมองของคุณเนาะว่าคุณอาจจะไม่เชื่อในสิ่งนี้ก็ได้ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ย low มันยกสูงขึ้นเดี๋ยวมันก็อาจจะทะลุ high มันก็เป็นไปได้ บางทีอาจจะมองว่าเป็นการพักฐานก็เป็นไปได้ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมในเมื่อถ้าผมเริ่มเห็น pattern ความเสี่ยงในกราฟ week เกิดขึ้นด้วย เช่นเดียวกันว่ามันเริ่มทะลุลงมาแล้วว่ะดังนั้นเนี่ยผมก็แค่ลดความเสี่ยงนึกออกไหมย้ำนะฮะว่าผมแค่ลดความเสี่ยง ผมไม่จำเป็นต้องเก็บความเสี่ยงเอาไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ เลยเป็นเหตุผลว่า สำหรับผมถ้าเกิดราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้น ไม่เป็นไรเลยฮะ it's okay ผมก็ยังคงมีกำไรที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะผมไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจขายบิตคอยน์ทั้งหมดนั่นเองนึกออกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำนะ นี่เป็นเพียงแค่วิธีคิดและมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น เราลองมาดูกันเล่น ๆ ดีกว่า สมมุติผมให้คุณดู Excel ละกันนะ Excel ประมาณนี้ สมมุติว่าคุณเป็น 1 คนแล้วกันนะฮะที่บังเอิญมี Bitcoin อยู่สักประมาณเท่าไหร่เดียสัก 1.5 Bitcoin อ่ะสมมุตินะ วันนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 110,000 โอเคไหมเมื่อสักครู่เนาะที่เราเปิดกราฟ แล้วคุณเนี่ยก็มีอยู่สักประมาณ 1.5 btc นะฮะคุณมีอยู่ 1.5 btc แน่นอนครับ ในกรณีถ้าเกิดคุณขายทั้งหมด sell all คุณ sell ทั้งหมดเลยนะ แปลว่าอะไรฮะ ถ้าคุณ sell ทั้งหมดที่ราคาตรงนี้เลยนะฮะ คุณก็จะได้เงินคุณจะได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ ก็เอา 1.5 btc คูณด้วย 110,000 นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าคุณจะได้รับเงินจากการขาย Bitcoin ทั้งหมดนะที่ 165,000 USDT ถ้าเราตีเป็นเงินไทยสมมุติผมคูณ 32 พอนะฮะ ก็จะประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ ประมาณ 5 ล้านบาท ย้ำนะ อันนี้เป็นเพียงตัวเลขสมมุติขึ้นมา แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมอะเริ่มต้นขาย แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมขายทั้งหมดนะฮะ สมมุติว่าราคาวันนี้อย่างที่บอก 110,000 คือราคาปัจจุบันในตอนนี้ สมมุติมี 1.5 btc แต่ผมเนี่ยตัดสินใจขาย some ผมตัดสินใจขาย some สมมุติแล้วกันนะ ขาย some ที่ว่าเนี่ยขายเท่าไหร่ดี ขายสัก 0.5 btc ก็ได้ 0.5 btc ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบ่งขายว่า เฮ้ย ฉันขอแบ่งขายสัก 2-3 ไม้อ่ะเอาเศษมาขายก็คือ 0.25 ขายสัก 2 ไม้ก็ได้ อันนี้มันไม่มีผิดหรือถูก คุณก็แค่ไปตัดสินใจนะฮะ สมมุติคุณขาย 0.5 btc นะครับ แปลว่าอะไร คุณจะได้เงินจากก้อน 0.5 btc เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 55,000 USDT ถ้าเราตีเป็นเงินบาทก็จะประมาณ 1,160,000 บาท คีย์มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ถ้าบังเอิญคุณขายตรงนี้ไป 0.5 คุณจะเหลือ Bitcoin อยู่เท่าไหร่ล่ะ คุณก็เอา 1.5 ลบ 0.5 เหลือ 1 btc โอเคไหม คุณจะเหลืออยู่ 1 btc แปลว่าอะไรครับ ถ้าผมมีความคิดว่าสมมุติ Bitcoin เนี่ย peak มันคือเมื่อสักครู่ที่ผมบอกคือ 126,000 นะครับ แล้วโดยปกติเนี่ยเวลาที่ Bitcoin มันร่วงลงมาเนี่ยมันมักจะร่วงประมาณ 70% 80% โดยประมาณ สมมุติผมตีซะว่ามันร่วง 70% แล้วกัน 70% จาก 126,000 เนาะ เวลามันร่วง 70% แสดงว่ามูลค่าของมันจะเหลือ 30% สมมุติ 30% มันคือ 37,800 นะฮะ 37,800 แต่ผมสมมุติว่าเฮ้ยผมไม่ได้ซื้ออีกทีตอนมันร่วงลงมาที่ 37,800 หรอก แต่ผมได้เข้าซื้อสักประมาณ 40,000 ราคาที่ 40,000 แปลว่าอะไรฮะ ถ้าผมได้ซื้อ Bitcoin อีกที ผมขาย 110,000 นะที่ 0.5 btc นะ ผมได้เงินมา 55,000 USDT แล้วผมรอให้มันร่วงลงมาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ โดยใช้จำนวนเงินที่มีเนี่ยก็คือ 55,000 USDT ผมจะพบว่า ผมจะพบว่าโอ้ขอโทษ ผมจะได้จำนวนบิตคอยน์กลับมาฮะ ที่ 1.38 BTC จากการซื้อ แปลว่าอะไรฮะ ของเดิมเนี่ยเรามีอยู่ 1.5 บิตคอยน์ นะครับ แต่ของใหม่เนี่ยเราจะมีทั้งสิ้น 1 บิตคอยน์ที่เราเหลืออยู่ รวมกับ 1.38 บิตคอยน์ที่เราเพิ่งซื้อเพิ่มเข้าไป ถ้าได้ต้นทุน 40,000 นะ แปลว่าถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้ซื้อกลับมา คุณจะมีบิตคอยน์อยู่ 2.38 บิตคอยน์จากเดิมมี 1.5 เพิ่มมาเป็น 2.38 นี่คือมุมมองส่วนตัวของผม โอเคป่ะว่าเฮ้ยเราก็ได้บิตคอยน์เพิ่มขึ้นนี่หว่า ดังนั้นเนี่ยการขายออกไปบางส่วนมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่ากลยุทธ์ที่คุณเลือกขายบางส่วนตรงนี้ จำเป็นมากๆว่า ราคาที่คุณจะเข้าซื้อกลับด้วยเม็ดเงิน ทั้งหมดที่คุณขายไอ้55,000 USDT ตรงนี้ได้เงินมาเนี่ย มันต้องได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า ราคาที่คุณขายก็คือ 110,000 ถ้ามันได้ราคาซื้อใหม่นะที่ต่ำกว่า 110,000 คุณจะได้จำนวนบิตคอยน์ที่มากกว่า 0.5 BTC อยู่แล้ว นะยกตัวอย่างสมมุติคุณบอกว่าคุณไม่ได้ซื้อ 40,000 แต่คุณซื้อสัก 65,000 65,000 นะฮะคุณจะได้บิตคอยน์เท่าไหร่ก็หลักการเดียวกัน เอา 55,000 หารด้วย 65,000 คุณจะได้ 0.85 บิตคอยน์ก็มากกว่าเห็นปะเพราะตอนคุณขายคุณขายไป 0.5 BTC แต่คุณได้กลับมา 0.85 BTC คือขอแค่ต้นทุนที่คุณซื้อมันต่ำกว่าราคาที่คุณขาย คุณจะได้จำนวนบิตคอยน์เพิ่มขึ้น โอเคไหมนี่คือมุมมองของผม แต่อย่างที่ผมบอกไอ้ 0.5 BTC บางคนอาจจะตัดสินใจขายว่า เอ้ย ไม้แรกฉันขาย 0.25 อุ้ยขอโทษ ไม้แรกฉันขาย 0.25 BTC ไม้ที่ 2 ขาย 0.25 BTC โดยสมมุติไม้แรกเนี่ยคุณไปขายตอน 110,000 ไม้ที่2เนี่ยคุณเริ่มเห็นว่าเฮ้ย coachball ผมอาจจะเคยพูดในคลิปว่าอย่าหลุด 100,000 นะ แล้วคุณอาจจะได้ไปขายสัก 95,000 แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าต้นทุนเฉลี่ยของคุณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดจากการเฉลี่ย 2 ตัวเลขนี้ มันก็จะอยู่แถวๆประมาณ 102,500 โดยประมาณนะ โดยประมาณ แต่เม็ดเงินที่คุณได้อะ มันก็จะเกิดขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ 27,500 กับก้อนนี้ รวมๆกันเนี่ยก็เท่าไหร่ 51,000 ไม่เท่าตะกี้นะ แต่ถ้าบังเอิญคุณเกิดไปซื้อ Bitcoin กลับมาตอนที่ 40,000 USDT ซึ่งคุณมีเงินอยู่ 51,000 ใช่ไหม คุณก็จะพบเจอว่าคุณจะได้กลับมา 1.28 BTC เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดไปรวมกับตัวเลขเดิมที่คุณเหลืออยู่ 1 BTC มันก็จะกลายเป็น 2.28 BTC เนี่ยออกปะมันก็คือมี Bitcoin มากขึ้นแหละ จากเดิมตอนแรกเรามี 1.5 แต่เราก็จะมีมากขึ้นนึกออกไหมนี่ย้ำว่าเป็นเพียงกลยุทธ์มุมมองของผมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่ากลยุทธ์ตรงนี้คุณต้องเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะ และตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง แต่ถ้าบางคนมีโปรเจกต์ที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมีอยู่ 1.5 BTC ฉันขายมันทั้งหมดแล้วเอาเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนในส่วนอื่น อันนี้มันก็แล้วแต่คุณ ไม่มีผิดหรือถูก มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายในการลงทุนของคุณจริง ๆ แล้วมันคืออะไรนะฮะ อันนี้คือจุดที่สำคัญอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน แล้วก็ลองเอามุมมองแนวคิดสิ่งต่างๆ ตรงนี้ เอาไปปรับใช้ในกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณกันดูก็แล้วกันนะครับ แต่ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับอ่ะก่อนที่จะลากันในวันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ ว่าอย่างที่ได้บอกไปนะว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ยผมจะมีสอนคลาสใหม่ ซึ่งมันจะเป็นคลาสที่ต้องบอกว่าเป็นการต่อยอดในด้านการลงทุนหุ้นต่างประเทศ แล้วก็การลงทุนใน Bitcoin โดยเฉพาะ โดยคลาสนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า SGIIA นะฮะเราจะสอนกันประมาณ 5 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะฮะเดือนละ 2 ครั้งโดยประมาณเจอกันทั้งช่องทาง Zoom นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักเข้าไปที่ช่องทาง Line แอดของผม Line ID @coachball ได้ ซึ่งต้องบอกว่าผมมีเปิดมาแล้วรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้ผลงานรุ่นแรกที่เกิดขึ้นนะนักเรียนรุ่นแรกที่เขาได้รับโอกาสที่ดี ซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของ SGIIA รุ่นแรกเนาะตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ากลุ่ม Line นะฮะประมาณปี 2024 ช่วงสิ้นปี แล้วก็ข้อมูลนี้ถูก track ถึงเดือนเมษนะฮะก็มีการมอบ list ต่างๆ หรือว่าแชร์ข้อมูลต่างๆที่สำคัญนะครับประมาณ 43 list ซึ่ง 43 list ตรงนั้นเนี่ยถ้าเอามา track ดีๆ ก็จะพบว่าเขาจะมีโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนที่ทำให้เงินเติบโตขึ้นนะครับประมาณ 21.65% เกิดขึ้น แต่เมื่อวานนี้ฮะได้ track มาใหม่ฮะ ช่วงเวลาตั้งแต่ December 2024 สิ้นปีที่แล้ว จนถึงเมื่อวานนี้คือ 31 October 2025 จำนวน list เพิ่มขึ้นเป็น 76 list ผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้พอร์ตเติบโตก็จะอยู่ที่ประมาณ 36.28% เกิดขึ้นนั่นเอง แน่นอนฮะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยผลตอบแทนตรงนี้มันก็นิดหน่อยยังสู้บิตคอยสู้นู่นนี่นั่นไม่ได้ มันอยู่ที่คุณฮะว่าคุณจะปล่อยให้เงินของคุณทำงาน หรือคุณจะปล่อยให้เงินของคุณครับ เขาเรียกอะไรคอยวิ่งหรือ active อย่างเดียว อันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณเนาะแต่แน่นอนสำหรับใครถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้แค่พิมพ์ SGIIA ไปที่ช่องทาง Line @ Line ID @coachball สอบถามแอดมินได้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะหวังว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ด้วย และช่วยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามีประโยชน์นะครับจะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วย เช่นเดียวกัน ฝากทิ้งเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยกันละกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่เข้าใจเงิน คุณจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในชีวิตนะครับ ผม coachball วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้จนจบ